หรือถัง
ด้านหลังสองตัว ยกขึ้นนะครับโปรแกรมออกเลยนะครับรุ่นนี้ ยางใส่ไว้
ถอดกางเกงจีวรพระออกมาเลยกางเกงยีน
เริ่มแรงแล้ว
วันนี้เลยเปื่อย
ยาผ้าก่อน
นี่เขากำลังจะสวดอะไรนะใบอะไรของพระนะ
เขาบอกว่า พระทอง ไม่ใช่พระ
ไม่ใช่ของที่วัด ทางวัด
ไม่ใช่พระของวัด
ทางวัดเขาก็บอกไม่ใช่พระของวัด อย่างนี้ก็จัดการได้เลย จีจีจีไข่เร็วๆนักเรียน
น็อตสี่มุม
นักเรียนครับ
ต้องใส่ถังกันดูด้านข้างกัน ดูสิมันเลอะขนาดไหน
พระมันมาจัดการ เดี๋ยวให้ พ่อมันมาจัดการ เอาใส่ไปด้วย ขึ้นไปทำบนห้องนะ ไป
จะไปทำบนห้อง
เราไปทำบนห้องไม่ให้
มีหูล็อกอยู่นะ
ใช่ไหม มา
กดก็จะดึงเลย ถัง ถังเหมือนเพิ่งล้าง
ล้างถังมาป่ะ
ไม่รู้เลย
หรือลืมใส่แหวนอะไรเงี้ย
ไม่ใส่แหวนถังหรือเปล่า ถังก็ไม่เลอะเท่าไหร่ดูด้านล่าง ใส่แหวนหรือเปล่านะ ปกติถ้าไม่ค่อยได้ล้างมันจะเขอะกว่านี้นะ ดูว่าตรงนี้ ตรงนี้มีที่จับ
ง่ายจังผมไม่ออกโคตรยาก
มันแล้วแต่
หันจนหัวเย็นไม่ออก
เช็ดแล้วไหนวะ ที่จับไม่มีเลย เสร็จแล้วมันจะงัดไหน
ออกไหมเนี่ย
ไม่มีที่จับยกเลย ออกมันออกแล้วล่ะ
ออกยากนี่คือ ไม่เคยถอด
มันไม่มีที่จับเลยเนี่ย หัวหิ้วไม่มี ต้องใส่น้ำแล้วก็ซักให้มัน โอเคครับเมื่อกี้มันดึงไม่ออกนะครับเราก็ต้องเลยต้องใส่น้ำอีกทีนะครับ ให้มันเข้าหมุนแล้วก็จะหลุดขึ้นมาเองครับฝา มันไม่มีมือที่จับนะครับตอนนี้ ออกมาแล้วนะครับ เทคนิคนะครับ คลายน็อตแล้วก็ใส่น้ำไปเขาจะซักแรงดันน้ำจะดันขึ้นมาเองนะครับฝา
เลขสาม
นี้เมื่อกี้
ป๊ามาก่อน
มันจะจับขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ เทคนิคนะครับเทคนิค เผื่อใครจะเอาไปใช้
ข้างบน
ปล่อยน้ำอีกทีกัน
ทำการบ้านไม่ยอมทำ
เหมือนล้างหมดแล้วนะ
ใช่จะมีคราบอยู่ ไปดูอีกที
ต้องอะไรอ่ะ
นี่ครับดึงไม่ออกนะครับต้องใส่น้ำเข้าไป
นี่ไง
โอเค มีคราบเนี่ย เหรียญ อ่ะไปไหนละ อ๋อเหรียญเนี่ย
20
เหรียญมีเอาเหรียญภาพบานเลย
ป้าก็ไม่ได้อยู่วัดแล้ว
นี่ขายได้เหรียญละหมื่นเหรียญหมื่นหมื่น
แหว่งมาเหรียญ อันนี้เหรอ
เขาหากันอยู่ตอนนี้
โอเคหยุดรอกัน รอปล่อยน้ำก่อน เหรียญมี เหรียญ2 บาทไปไหนนะ ที่เรา โอเคครับ ตอนนี้เราก็แกะมาแล้วนะครับนี่ กดนี้ครับโคนนะครับทำให้น้ำไหลไม่สะดวกนะครับ เราปล่อยเดนน้ำ
คนอุดรูอยู่
อุดรูน้ำทิ้งนะครับ
น้ำก็เลยไหลไม่หมด ไหลช้า
น้ำไหลเข้าให้ไหลออกช้านะครับ อาจจะมีส่วนนะจะลอง
ไหลช้าเลยทำให้ถังหนัก
เลยเหวี่ยงนะครับ อาจจะมีส่วนนะครับลองดู มีเหรียญอีก ละเอียดบ้างเหรียญนี้ เต็มเลยเหรียญ
เหรียญหายากทั้งนั้นเลย
หายากทั้งเลยนะครับ หลายเหรียญเลยเหรียญหายาก ต้องรื้อออกอยู่แล้ว
มันเป็นรูระบายมันเล็กนิดเดียว
นี่สี่แฉกนะเนี่ย อ๋อนี่มีแหวน รอง เอาตัวนี้หนุนขึ้นมามั้งไม่ดีนะ ยกได้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เบอร์10หรือเปล่า
เปิดน้ำล้างก่อนไหม
ลองเปิดน้ำล้าง
เนี่ยท่อนี้เลย
เหนียวแล้วอ่ะ เปิดไหมให้หน่อย
ทำไมจับไป จับดิ มือถือกล้องอยู่
ตายแล้ว
ถ่ายตอนล้างอยู่
ดูหัวเราะชัดๆกัน
เหรียญบานเลย
แหวน ขอผ้าขี้ริ้วหน่อยครับ ผ้าขี้ริ้ว ซับน้ำสักผืน ซับกันจะถอดบล็อกนะครับ
ปล่อยมันออกได้ไหม ปล่อยมันออกทางท่อได้ไหม
กดออกยากครับซับออกกัน ขอน้ำมันจักรด้วยนะครับ ใส่น้ำกัน กดข้างล่างลำบาก ครับวางเลยครับขอบคุณครับ เจอเหรียญแล้วที่นู ตัวนี้ติดแน่นเลย นะเหรียญ
เออ
เหรียญหายาก หายากจริง
เหรียญเก่า
นี่เหรียญหายากเนี่ย ดูเลย12 13มั้งไม่ใช่เบอร์10
พังหมด
เบอร์ใหญ่มั้ง หยอดน้ำมันเลย ออกไม่หรือยึดเกียร์ปล่อยอย่างเดียว โอ้เกียร์ปล่อยนี่ขันได้เลย
ผุหมดมันเป็นแฉก
ลอง
ตัวนี้ไม่มีแฉกเหรอน่าจะเป็นคู่แฝดกัน
เดี๋ยวลองนี่ก่อนทำความสะอาดตัวนี้ก่อน นี่รูน้ำทิ้งอะฮะ บดแฟบละเอียดเลยนะฮะ น่านปล่อยน้ำออกช้า น้องนิมเยอะเลย หาสนิมนี่แหละ อ่ะปิดก่อน
ตอนต่อไปแล้ว